ผมเกิดมามีชีวิตเดียว ตายไปก็ไม่เสียดาย ผมเชื่อว่าความยุติธรรมมีจริงในประเทศไทย
คุณสมชาย คุณเพชรรัตน์ อุตมะวณิช สองสามีภรรยา มีความรู้ไม่ถึงป สี่ จับมือกันสู้เพื่อทวงความยุติธรรม
จบป.ปสามที่โรงเรียนจารุวัฒนานุกูลที่วงเวียนใหญ่ ได้เรียนรู้จากจากประสบการณ์ที่เราไปค้นหาเอกสาร แล้วก็จากทางเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเป็นเป็นคนแนะนำแล้วก็เป็นคนชี้ชี้แจงให้ว่าเออเราไม่ได้รับความยุติธรรมยังไง เจ้าหน้าที่ที่เราไปหาค้นหาเนี่ยก็ให้ให้คำแนะนำที่ดีครับ เราถึงพอรู้ในในบางข้อกฎหมายที่ว่าเออเป็นขอบเขตจำกัดที่ทำให้เราต้องลุกขึ้นมาขอความเป็นธรรม
ให้ท่านได้ตรวจและสอบให้ฉันอีกรอบหนึ่งว่าหลักฐานที่ฉันให้ไป หวังว่า ท่านจะให้ความยุติธรรมกับดิฉันได้ขนาดไหนและให้ความยุติธรรมกับฉันได้ขนาดไหน
สองสามีภรรยาถูกคำสั่งให้รื้อถอนสิ่งปลูกสร้างเพิ่มเติม โดยไม่ทราบมาก่อนว่าผิดกฎหมาย ทั้งคู่จึงร้องขอความเป็นธรรมเพื่อชี้แจงรายละเอียดข้อเท็จจริงตามเอกสารหลักฐานที่มีอยู่ สิ่งที่ทีมเพจบิ๊กเกรียนนำเสนอเพื่อสะท้อนให้เห็นว่าอาคารพาณิชย์ทั้ง สามสิบสาม คูหา ถูกปลูกสร้างขึ้นมาจำนวน หก ชั้น ตั้งแต่ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยเจ็ด ตามภาพถ่ายทางอากาศ หากจะมองอย่างคนไม่รู้กฎหมาย ก็ควรจะรื้อถอนทั้งหมด
คนที่ไปร้องเนี่ยสั่งให้ทุบ จำนวนเท่าไหร่เขาไม่เสียดายขอให้ได้ทุบอย่างเดียวเท่านั้นฮะไม่เจรจาผมมามาทีหลังโดยไม่รู้สาเหตุว่าเเขามีปัญหากับคนแรกหรือเปล่าเราไม่รู้เรามาทีหลังเนี่ยเราก็ไม่รู้ต้นสายปลายเหตุทั้งหมดผมจะเดินเข้าไปเพื่อจะขอไป พูดคุยเจรจา ไม่ยอมพูดคุยไม่ยอมเจรจาด้วย นะฮะทำให้เรา ไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นว่าจะทำแต่ความ จะเอาแต่ทุบอย่างเดียวฮะ อะไรก็ได้ทุบอย่างเดียว
ดิฉันเนี่ยเคยเคย จะขอคุยกับเขาตั้งหลายรอบนะเขาก็ไม่ยอมคุยเดียวจะถามเขาว่า เราพูดมาที่หลังอ่ะเราผิดตรงไหน เราก็เขาก็ไม่เคยคุยไม่ยอมเขาไม่ยอมคุยกับเรา เราผิดตรงไหนเราทำอะไรให้เขาถ้าเขามีปัญหาคนเก่านั่นคือเรื่องของเขาจะลงกับเราได้ยังไงเราไม่มีความผิดอะไรเลย
เมื่อสังคมมีคำถาม บิ๊กเกรียนจะค้นหาคำตอบ